สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ สิบสอง กันยา หกแปด นะครับ พามาชมรถเข้าใหม่อีกคันนะครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวสภาพรถแบบละเอียดนะครับ คันนี้คือ Yamaha Dragstar หนึ่งพัน ตัวคลาสสิก เล่มทะเบียนแท้พร้อมโอนนะครับ คันนี้สามารถตรวจโอนได้ทุกขนส่ง เพราะว่ารถสภาพเดิมนะครับ คันนี้เป็น หนึ่งพัน ตัวคลาสสิก ทะเบียนแท้ จดทะเบียนจากชิ้นส่วนอะไหล่เก่าเสียสรรพสามิตถูกต้องผ่านการตรวจสอบจากสมอมาลงในเล่มหน้า สิบแปด เป็นที่เรียบร้อย และคันนี้จดทะเบียนที่กรุงเทพมหานครนะครับ รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ ก็ได้เลิกรีวิวสักทีนะครับ ลูกค้าถามหามาเยอะนะครับ คันนี้มาตั้งนานแล้วทำไมพี่ยังไม่รีวิวสักที ยังไม่ว่างนะครับ <laughs> เพิ่งว่างนะครับ คันนี้คือ Yamaha Dragstar หนึ่งพัน นะครับ ทะเบียนแท้นะอีกหนึ่งรุ่นที่ทุกคนชอบนะครับ คือมันเป็นคลาสพันซีซีขึ้นนะครับ แล้วก็ราคากำลังดีนะ ปกติถ้าเป็นคลาสพันซีซีขึ้นรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย ก็ต้องมีสี่แสนนะครับ พวกรีเบลพันร้อยนะ หรือใกล้ๆพันก็พวกโบพวกเก้าร้อยนะครับ ก็สี่แสนนะ แต่ถ้าใครหันมาเล่นรถเก่าเล่นพวกรถญี่ปุ่นนะครับ ตัวพันหนึ่งก็ที่น่าเล่นก็จะมีพันร้อยมีบูริวาร์ ซี ห้าสิบ มีวันแคนเก้าร้อยนะครับ แต่ว่าแดกพันร้อยอาจจะเก่ากว่าเขานะครับ แต่ได้ได้ความคลาสสิกเยอะกว่านะครับนะอันนี้เป็นตัวพันร้อยทะเบียนแท้นะครับ ทะเบียนเป็นจังหวัดชุมพรนะครับ เจ้าของอยู่ชุมพรนะ แต่ว่าคันนี้ดูในหน้าสิบแปดเกิดที่กรุงเทพนะครับ มีหลายคนถามมานะครับว่าทะเบียนแท้สมอคืออะไรนะครับ ก็อ่ะตอบในคลิปก่อนก่อนพาไปดูรถนะ สมอเนี่ยย่อมาจากสำนักมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับของประเทศไทยหรือเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องมกนะครับ พวกการที่จะผลิตอะไรขึ้นมา หรือการที่จะใช้อะไรขึ้นมา หรือการที่จะนำเข้าอะไรขึ้นมาเนี่ยที่เป็นพวกเครื่องจักรหรือที่ต้องควบคุมมาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ยสมอสมอจะเป็นคนกำกับดูแลนะครับ อย่างคันนี้ที่เขียนว่าทะเบียนแท้สมอคืออะไรเนี่ย คือปกติรถพวกนี้นะครับ มันเป็นรถนำเข้าจากที่ญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่รถที่ผลิตในบ้านเรานะครับ ตอนสมัยนั้นคือการแยก คือการนำเข้ามีหลายแบบนะครับนำเข้าเป็นคันนำเข้าเป็นอะไหล่แล้วมาประกอบนะครับ อย่างคันนี้ตอนนั้นนะนำเข้ามาเป็นอะไหล่นะครับ เป็นรถสรรพสามิตนำเข้าเป็นอะไหล่ก่อนนะครับ จากญี่ปุ่นแล้วมาประกอบเป็นคันนะครับพอประคันเสร็จปุ๊บเสียสรรพสามิตนะครับ แล้วในสมัยก่อนเนี่ยรถสรรพสามิตมันยังจดทะเบียนได้ และคันนี้เป็นหนึ่งใน คันหนึ่งที่จดทะเบียนทันนะครับ ก็ยื่นจดทะเบียนกับทางกรมขนส่งนะครับ โดยผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานสมอ นะครับ เป็นการควบคุมว่า รถประกอบมานะครับ สาเขาเรียกอะไรอะ มาตรฐานอุตสาหกรรมมันคือประกอบแล้วเสียสรรพสามิตแล้วพร้อมที่ จะอนุญาตให้จดทะเบียนถูกต้องได้นะครับ ต้องมีหนังสือจากสมอ ยืนยันและอนุญาตว่ารถสามารถใช้งานได้ครบถ้วนปลอดภัยนะครับ แล้วถึงจะสามารถจดทะเบียนได้ นะครับ ผมเลยตอบคำถามว่าทะเบียนแท้สมอคืออะไรนะครับ คำว่าสมอเนี่ยคือผ่านการตรวจสอบจากสำนักงาน มาตรฐานอุตสาหกรรมจังหวัดเอ่ออุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นะครับ ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วว่ารถคันนี้ สามารถจดทะเบียนถูกต้องเป็นรถมีทะเบียน ได้นะครับ หลังจากที่ผ่านการเสียสรรพสามิตจากชิ้นส่วนอะไรเก่ามาแล้ว ก็คือเขาจะมาตรวจสอบอีกทีว่ารถประกอบพร้อมใช้งานไหม ประกอบถูกต้องไหมนะครับ ประกอบแล้ว เหมือนมาตรฐานโรงงานประกอบไหมนะครับ กว่าเขาจะให้ผ่านได้นะครับ ต้องมีหนังสือจากสมอก่อนถึงไปยื่นจดทะเบียนขนส่งได้นะครับ คันนี้ หน้า สิบแปด ระบุไว้ครบถ้วนนะครับ อ่ะ ก่อนจะไปดูรถนะ ให้ความรู้เพื่อนๆหนึ่ง นะครับ ทำไมมันถึงหายากนะครับ ผมจะบอกงี้ คือปกติรถพวกเนี้ย มันเป็นรถที่ เอ่อ อย่างคันเนี้ยจดทะเบียนปี สองห้าห้าสี่ นะครับ ก็หลายเป็นสิบปีแล้วแหละ อ่ะ ผมจะให้ดูตัวอย่าง เนี่ยครับ คือวิธีดูว่ารถทะเบียนแท้นะครับ ดูยังไง ถ้าหน้า สิบแปด ระบุว่า เป็นจักรยานที่ประกอบจากชิ้นส่วนอะไหล่เก่าตามหนังสือสมอ นะครับ เลขที่ และหนังสือสรรพสามิต อันนี้คือเป็นรถสรรพสามิตมาก่อน เสียที่ปทุมธานีนะครับ มีเลข ใบสรรพสามิตเรียบร้อยนะครับ แล้วสมอตรวจสอบแล้วสามารถอนุญาตให้จด ทะเบียนถูกต้องได้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ปกติเนี่ยมันจะโดนล้างไปหมดแล้ว นะครับ อย่างเช่นสมมติเล่มมันเต็มปุ๊บ ไอ้ข้อความตรงเนี้ย หน้า สิบแปดอ่ะมันจะหายไปหมดแล้วนะครับ เราก็จะไม่รู้ว่ารถคันนี้ จดทะเบียนแท้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าหน้า สิบแปด เราไม่เห็นแล้ว แต่คันเนี้ย อันเนี้ยเป็นเล่มเดิมตั้งแต่วันที่จดทะเบียน มีระบุไว้ถูกต้องนะครับ ถ้าเห็นแค่เนี้ย เป็นรถจักรยานยนต์ที่ประกอบจากชิ้นส่วนอะไหล่เก่าตามหนังสือสมอ หนังสือสรรพสามิต ตอบได้เลยว่าคันนี้ทะเบียนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นรถที่เสียสรรพสามิตถูกต้องแล้วมายื่นจดทะเบียน นะครับ อันนี้คือวิธีดูง่ายๆเลย คือเล่มคันเล่มอันเนี้ย แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปกติเอ่อปกติที่ผมบอกว่ามันหายากคือหน้าสิบแปดส่วนใหญ่อะเวลาเราผ่านการโอนกันมาโอนกันมาหรือต่อภาษีกันมาเนี่ย เล่มมันจะโดนล้าง แล้วหน้าสิบแปดที่ระบุไว้ตอนแรกเนี่ย มันจะหายไปหมดแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีตอบคำถามเพื่อนๆนะว่าทะเบียนแท้สมอคืออะไรแล้วก็วิธีการวิธีการดูรถทะเบียนแท้นะครับถ้าเห็น ข้อความเหล่านี้ในหน้าสิบแปด อันนั้นแน่นอนว่าเป็นเล่มทะเบียนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า ต้องมาดูเลขตัวถังประกอบนะแล้วก็ผมก็จะย้ำเสมอว่าคนที่ตอบที่ดีได้ดีที่สุดว่ารถทะเบียนแท้หรือเปล่าเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ขนส่งเท่านั้นนะครับการถ้าถ้าจะลุ้นว่าแท้ไม่แท้ ให้เอาเข้าขนส่งให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับเป็นการยืนยันคำตอบได้ดีที่สุดนะครับแต่คันนี้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อกับที่ร้านสบายใจได้นะครับที่ร้านเอาเข้าตรวจขนส่งทุกคันนะครับการันตีถ้าโอนไม่ได้ไม่แท้ ยกรถมาคืนเลยครับเราคืนเงินให้นะครับที่ร้านผ่านการตรวจสอบมานะครับเวลาเลือกรถเลือกซื้อรถพยายามเลือกซื้อรถกับร้านที่เชื่อถือได้นะครับหรือถ้าไม่มั่นใจนะครับทำสัญญาซื้อขายระบุไว้เลยว่าถ้าตรวจโอนไม่ได้นะครับให้ผู้ขายเป็นคนรับผิดชอบยินดีคืนรถคืนเงินเต็มจำนวนนะครับเพราะสมัยนี้รถทะเบียนสวมค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ฝากไว้นะอ่ะตอบคำถามเพื่อนๆแล้วเรามาดูรถกันนะครับ สวยนะครับคันนี้ ผมว่ามันเป็นแดกพันร้อยคลาสสิกที่ค่อนข้างหน้าตาดี นะ เรามาเริ่มดูเลยครับ ให้ดูสภาพดิส ทั้งสองข้างนะ อันนี้จดทะเบียนปีสองห้าห้าสี่นะครับสองห้าห้าสี่ปัจจุบัน หกสี่ สิบสี่ปีนะครับก็ถือว่าไม่นานนะเพราะถ้านานกันจริงๆน่าจะจดปีตั้งแต่สามสองนะครับอันนี้ห้าสี่ก็ประมาณสิบสี่ปี นะครับ นะ สภาพดิสค่อนข้างใหม่กระบอกโช้คเดิมโรงงานอาจจะมีขี้เกลือบ้างตามอายุนะครับแต่ว่าพวกดิส พวกขอบล้อค่อนข้างสวยนะครับ ยางดันลอป สภาพดี นะ นะครับให้มองเข้าไปดูโครเมียมขอบล้อหน่อย นะครับ โครเมียมสวยนะครับ ตัวคลาสสิกนะครับก็จะมีที่หุ้มโช้ค นี่อันนี้นะ แล้วคราวนี้มีของแต่งก็คือมีสปอตไลท์ เพิ่มขึ้นมานะครับยกชุดเอาไฟเลี้ยวอยู่ข้างล่างนะครับคล้ายๆพวกรถคิง มีโลโก้ยามาฮ่าด้วยนะครับ ไฟหน้าเดิมโรงงานนะ ข้างบนเป็นแฮนด์เดิมนะครับ กระจกเดิมนะครับ สายเบรกสายคลัตช์แต่ง นี่เป็นสายถักสองเส้นนะ นะครับ พวกสายคันเร่งก็ ของแต่งนะครับ ตัวชุดสีเป็นสีบอล บอลเงินนะครับ ตัดลายมานิดนึง นะ มองมาก็จะมีกันล้มนะครับ ติดตั้งมาให้นะครับ ที่สำคัญคันนี้เป็นกุญแจชิป นะ ห้ามหายนะครับ เพราะว่าปั๊มค่อนข้างแพงนะ ลูกหนึ่งถ้าไปปั๊มต้องเอาชิปไปปั๊มประมาณพันกว่าบาท นะครับ ตัวคลาสสิกจะให้ floorboard อันใหญ่ พักเท้าอันใหญ่นะครับ แป้นเบรกอันใหญ่นะ ให้ดูสภาพโครเมียม โครเมียมค่อนข้างสวยนะครับ เครื่องนี่แห้งจัด นะครับ ไม่มีหยดเยิ้มนะ แห้งๆเลย นะครับ สีถัง สวยงาม นี่เป็นเกล็ดมันเป็นบอลเกล็ดอะไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม นะครับ ดูพวกสติกเกอร์ดิ สติกเกอร์ญี่ปุ่นนะ นะครับ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูไมล์แค่สี่หมื่นกิโล รถเอ่อ มันผลิตจริงๆอ่ะประมาณปีประมาณ สองพัน ถ้าเป็นกุญแจชิปเดาว่าน่าจะเป็น สองพันสาม สองพันสี่ นะครับ ปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก็ต้องมีประมาณ สิบสาม ไม่ใช่สิ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีแล้ว นะครับ ประกับเดิมนะ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ ข้างบนมีสวิตช์สปอตไลท์แยกให้นะครับ กระจกเดิมนะครับ มีให้ครบนะ โอเค ชุดสีสวยครับ นี่ ท่อ เอ่อปลายไม่ใช่ของเดิม ปลายเป็นปลายแต่งนะครับ แต่ว่าปลายคืออันนี้ นี่เป็นปลายแต่งนะครับ แต่ว่าตัวคอท่อเดิมนะครับ เสียงไม่ดังนะ เสียงเงียบ มีกระเป๋าหนัง แถมให้ไปด้วยนะครับ อ่ะ ด้านท้ายก็ อ่า ไฟท้ายเป็นไฟท้าย อ่า ไฟท้ายเดิม ไฟเลี้ยวเป็นโคมสโมกนะ นะครับ ออกทางเท้านะ ยาง ครับ ดอกเต็มนะครับ สภาพดีทั้งหน้าและหลังขนยางอยู่นะ ขอบล้อซี่ลวดโครเมียมค่อนข้างสภาพดี ตัวเบรกเป็นดิสหลังนะครับ ตัวพันร้อยนะ ดูเพลากันหน่อยนะครับ อ่า เพลาก็สภาพดีนะครับ นี่ขอบล้อโครเมียมสวย นะ เบาะเดิมนะครับ โรงงานไม่มีขาด มีตัว ดึงอยู่ด้วยนะ มาดูฝั่งนี้บ้าง นะครับ โครเมียมสภาพสวย ฟอร์บอร์ดอันใหญ่ นะครับ ไอเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นของแต่งนะ ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน นะครับ ถ้าเป็นพันหนึ่งตัวคลาสสิกจะมีตบหน้ากับตบหลังนะครับ สามารถเอาส้นกระแทกเกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้ นะ โครเมียมสภาพดี นะครับ แต่แต่งนะครับ ก็ให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะครับ คันนี้รถ ยี่สิบ ปีขึ้นนะ วิ่งน้อยอยู่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน เพื่อนๆเห็นไหม สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยสิบหก กิโลนะครับ วิ่งแค่ สี่หมื่นแปดพัน น้อยจัดนะ ก็ถือว่าวิ่งน้อยแล้วรถ ยี่สิบ ปีวิ่งน้อยนะครับ วิ่งแค่ สี่หมื่น กว่าโลเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องเสียงอะไรกันครับนะครับ เสียงเดินเบานะ เดินเบานิ่งๆเลยนะครับ สวิตช์สปอร์ตไลท์แยกอยู่ข้างบนนะ ครับ นะครับ สปอร์ตไลท์เปิดตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้ปิด แล้วก็ตัวพันร้อยมีไฟฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ โอ้เสียงไม่อยู่ ไฟเลี้ยวข้างหน้าก็เป็นโคมของแต่งนะ โคมสโมกนะครับ เรามาเช็คระบบไฟเลี้ยวกันหน่อยนะครับ อันดับแรกสูงต่ำก่อนนะ อ่า สูงต่ำใช้ได้ปกติ เลี้ยว นะครับ นะ ข้างหน้าใช้ได้นะครับ หน้าไมค์ขึ้นนะครับ ข้างหลัง เลี้ยวซ้ายนะ หลังขวา ไฟเลี้ยวออกหมดทุกจุดนะ คันนี้เดินเบานิ่งจัดเลยครับ ดูให้ฟังโคตรนิ่งเลย อ่ะเดี๋ยวลองเบิร์ดดูครับ นะ เบิร์ดนี่ก็หึมเลยนะครับ นะครับ เบิ้ลเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นรถตัวพัน นะครับ เราจะรู้ถึงว่าพลังเครื่องกำลังเครื่องมันจะบุ้มบุ้มเนี่ยคือมันจะกระหึ่ม นะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ รีวิวแป๊บเดียวปาไปสิบห้านาทีแล้ว นะครับ อ่ะเป็นไงบ้าง ผมว่าสวย นะครับ สีอ่ะสีสีเงินผมว่ามันขึ้น นะเวลารถสะอาดสะอาดเนี่ย มันขึ้นแล้วมันแบบโคตรคลาสสิกอ่ะ ดูกระเป๋าข้างอ่ะ แล้วยิ่งไฟหน้าแบบไปใส่พวกเหมือนพวก รถคิงเนี่ยเห็นไหม นะโอ้โหเหมือนรถอาโนอ่ะนะครับ เหมือนพวกแฟตบอยปีเก่า นะครับ อ่ะ รายละเอียดคันนี้นะครับ Yamaha Dragstar หนึ่งพัน ตัวคลาสสิกนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ คันนี้โอนได้ทุกขนส่งนะครับ เพราะรถสภาพเดิมตรวจโอนได้จะย้ายที่ไหนก็ได้เข้าขนส่งได้เลยไม่ต้องหลบเลี่ยงนะครับ และที่สำคัญคันนี้ภาษีหมดปีหน้า สองห้าหกเก้า นะครับ เอาไปใช้กันยาวๆ หรือไปโอนเปลี่ยนชื่ออย่างเดียวไม่ต้องโดนค่าพรบไม่ต้องโดนค่าภาษี นะครับ หรือจะขี่ก่อนยังไม่โอนมีตังค่อยไปโอนก็ได้นะครับ แต่ว่าซื้อรถแล้วแนะนำให้ไปโอนเปลี่ยนชื่อเลยเพื่อความสบายใจนะครับ แล้วก็คันนี้ ผมมีประวัติการ service จากเจ้าของเก่ามาให้นะครับ เจ้าของ service ไปเกือบ สามหมื่น บาท นะ ใครได้ไปก็ไม่ต้องจ่ายตรงนั้นละ สามหมื่น นะครับ ผมมีรายละเอียดว่าเจ้าของทำอะไรไปบ้างนะครับ มีการ overhaul เครื่องเปลี่ยน one way start เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนอะไรเงี้ย แกพิมพ์มาให้เยอะอยู่นะครับ คันนี้เจ้าของมีอายุนะครับ service ค่อนข้างถึง เขาแค่อายุมากแล้ว ขี่ไม่ไหวแล้วก็เลยขายให้ที่ร้านนะครับ ตอนสมัยนั้นอะตอนที่เขาซื้อเขาติดต่อผมให้เป็นธุระให้นะครับ ราคาเขาซื้อไปเกือบ สองแสนนะ แล้วก็ service ไปเกือบ สี่หมื่น นะครับ แต่ว่าราคาณวันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ นะครับ พิจารณาดูเองนะครับ หรือพิจารณาจากร้านอื่นก็ได้นะครับ ว่าผมขายถูกหรือแพงนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท กับ Yamaha Dragstar หนึ่งพัน ทะเบียนแท้นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ หลุดจากคันนี้ไปราคานี้ไม่รู้จะมีมาอีกหรือเปล่านะ สภาพนี้ด้วยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครมีงบชอบรีบคว้าไว้ครับ สวยจริงนะครับ ก็สนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ